ครับสวัสดีครับเพื่อนวันนี้ ก็หายหน้าหายตาไปวันหนึ่งสองวันนะครับพอดีมีธุระปาปังที่จะต้องทำนิดหนึ่ง วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องว่าด้วยเรื่องของลิเวอร์พูลที่เราชนะ ไป เมื่อวันเสาร์ที่แล้วครับเตะ3 ทุ่มชนะบอร์นมัธไป9-0นะฮะ ทำให้เราก็เกิดมี เขาเรียกว่าอะไร กำลังใจที่มันเพิ่มขึ้นเยอะมากมายเกี่ยวกับแมตช์นี้นะฮะทำให้เรามีความ เรียกความเชื่อมั่นกับตัวเองกลับมา มันจะให้ความรู้สึกของตัวนักเตะดีขึ้นเรื่อยๆ และตัวผู้จัดการทีมเหมือนเจคอบด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ค่อยๆดูกันยาวๆนะฮะในการทำทีมของเจอร์เจนคล็อปมันเขาจะมีประสบการณ์อยู่แล้วไม่ต้องไปซีเรียสครับ ให้เวลาเขาหน่อยสักแมตช์ที่5ที่6เนี่ยเขาจะมีความจะปรับตัว และรอตัวผู้เล่นที่เจ็บหายกลับมาเพื่อจะช่วยทีมนะฮะเราก็คิดว่า ไม่มีปัญหาครับ ยังคิดว่ายังไม่จำเป็นต้องซื้อแกนกลางนะครับรอแป๊บหนึ่งฮะของที่มีอยู่ยังพอสู้ได้ครับ พอไปได้ครับเพราะว่ามันมีแมตช์อีกเยอะมากมายอย่างพวกอย่างยูฟ่าเราต้องเตะ ที่6 กันยาเนี่ยมันมีหลายอย่างครับใจเย็นครับใจเย็นนิดนึงนะครับเพื่อน อ่ะโอเคนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนพอดีทำธุระปรับปานี้นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม โอเคนะครับผม